คลิปนี้รวม3สำนักนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชค พ่อจ่อยแล้วก็ พ่อกม10นะคะ มาแล้วเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม เอาผู้ใดบ่ท่านเข้ากลุ่มน้ำโมสนใจเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะ add ID LINE NOO1599 นะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะ มาเบิงอาจารย์ต้อยกันก่อนเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ อาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุด เหล็กวินเหล็กติดเหล็กเด่นวิ่งรูด หลุดเด้อค่ะเด้ออาจารย์ต้อยเอา สำหรับงวดนี้ตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ ทุกเซียนทุกสำนักนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคพ่อจ่อยแล้วก็ พ่อกม10นะคะ คลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลกันเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อย นำโชคนะคะ ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม เลขวินนะคะ เมื่อคืนหนูน้อยฝันอยู่เด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาแนวทางอาจารย์ต้อยก่อนหนูน้อยสิเว้าความฝันสู่ฟัง เดี๋ยวมันสิลืมท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเลขวินนะคะ7 7 8 9 0 1เลขติด เลขติด7 8 9วิ่งรูด0กับ1 จับคู่นะคะมี70 71 80 81 90 91นะคะ คันมันตัวน้อยพ่อแม่พี่น้องแนมบ่เห็นแคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เขียนตัวใหญ่หลายกระดาษกัดสิบ่พอท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม เลขวินอาจารย์ ต่อย78901เลขติด789นะคะ วิ่งรูด0กับ1จับคู่นะคะมี70 71 80 81 90และ91นะคะ ต่อมาสิเป็นของ พ่อจ่อยกับ พ่อกม10นะคะ เมื่อคืนหนูน้อยฝันเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยฝันเห็นผู้หญิงฝาแฝดคู่หนึ่งไหมท่านผู้ชมบ่แม่นเลขสิเบิ่นบ่ฮะท่านผู้ชม หนูน้อยฝันเห็นเด็กผู้หญิง ฝาแฝด แต่ว่าบ่แม่นเด็กน้อยคักเด้ท่านผู้ชมเป็นสาวแล้ว อายุประมาณ13 14 15นี่แหละท่านผู้ชม เห็นเด็กน้อย คือฝันจังสันเฮ้อท่านผู้ชมฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝด11อย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชม เลขเบิ่นบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ลาวพัฒนาสิเบิ่นบ่แล้วก็เห็นผู้เฒ่านำผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าผู้ชายเด้อท่านผู้ชมในความฝัน เห็นชัดๆกับแม่นผู้หญิงเด็กน้อยฝาแฝด เป็นสาวแล้วในความฝันฝันบ่ยาวเด้อท่านผู้ชมฝันบ่ยาว ฝันเห็นเด็กน้อยสองคนนั้นฝาแฝด ได้คุยกันอยู่ในความฝันแต่ว่าจำบ่ได้ ฝันเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม เลขลาวสิเบิ่นบ่เฮ้อท่านผู้ชมมื้อนี้แหม คือฝันไปจังซั่น เคยฝันแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนั้นเลขออกเลขรัฐบาลไทย ฝันเห็น เด็กน้อยฝาแฝดแต่ว่าอันนั้น น้อยๆ4-5 ขวบ 4-5-6 ขวบนี่แหละท่านผู้ชม ฝันเห็น แต่ว่าเป็นฝาแฝดผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง เคยฝันแบบนี้ตอนนั้นเลขออก411เด้อท่านผู้ชม เคยฝันแต่ว่าเมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงฝาแฝดแต่ว่าเป็นผู้หญิงเบิด แต่ว่าอายุหลายแล้ว13 14 15ปีแล้วล่ะท่านผู้ชม เลขสิเบิ่นบ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือความฝัน จังได้ยังฝันเห็น เด็กน้อยผู้หญิงฝาแฝดไว้จังซั่นท่านผู้ชมต่อมามาเบิ่งของพ่อจ่อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ของพ่อจ่อย ของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมา พ่อจ่อยจับคู่แตกไปที่18ตรงๆเด้อค่ะเด้อเลขเด่น6 7 8เข้าไปที่เด่น8จับคู่ แตก18เด้อท่านผู้ชมพ่อจ่อยแตก2งวดติด งวดนี้ พ่อจ่อย เด่น4 5 6จับคู่13 14 15 16 03 04 05 06และ07ดับ บนล่าง0เด้อท่านผู้ชม ดับ0งวดที่แล้วพ่อจ่อยดับเก้าหนูน้อยบ่ได้เขียนลง งวดนี้พ่อจ่อยบอกว่าดับ0หนูน้อยก็เลยเขียนลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม ดับ0ชนเลขเด่นจับคู่ของพ่อจ่อยเด้อท่านผู้ชม ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะเลขดับไม่มีในกองฉลากอย่าดามมาเด้อท่านผู้ชมถ้าเลขดับพอดับบ่อยู่เพราะว่าหนูน้อยว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อยนะคะ ต่อมาของพ่อกม10เด้อท่านผู้ชม พ่อกม10งวดที่ผ่านมาจับคู่บอเข่าเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ เด่น พ่อกม10นะคะเด่น097ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมจับคู่73 74 78 79 90 92 96 40นะคะเลขไม่มาด้วยกัน8 9 3 4เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม สำหรับเลขบ่มานำกัน ก็มีเขาแน่หลุดแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาพ่อแม่พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อหนูน้อยสิเอาให้แคป ทั้งสามท่านท่านผู้ชม สิแคปได้บ่ท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้ออาจารย์ต้อยนำโชคพ่อกม10แล้วก็พ่อจ่อย รวม3สำนัก เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้3สำนักเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกันกับร่วมเหล็กเด่นหาดสูตรแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมสิได้ตัวใด ถ้ารับชมติดตามเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยมีเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากท่านใดสนใจ กาแฟยาสีฟันหรือวาซาโบ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0818623581 นะคะ หรือ add ไลน์ NOO1599 นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องสนใจสินค้าที่แอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไว้ใต้คลิป ฝากอุดหนุนแน่ด้วยค่ะเด้อ เข้าไปเบิ้งท่านผู้ชม คลิกเข้าไปเบิ้งถ้าสนใจเลือกซื้อได้เลย เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ